สวัสดีค่ะ ปารณีย์ บู้หลงค่ะ National Executive Business Partner นะคะ วันนี้มาอยู่กับติ๊กนะคะ ในหัวข้อเทคนิคการขายค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกกังวลมากเลยว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะ เราจะขายยังไง เราจะคุยยังไง เราจะปิดยังไง สำคัญเลยค่ะ สำคัญที่ความคิดเนาะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ท่านก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจ ULife เนี่ย เรากำลังสร้างธุรกิจของเรา ซึ่งส่วนหนึ่งของงานขายค่ะ งานขายหมายถึงการที่เรากำลังสร้างฐานผู้บริโภคที่แข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะแข็งแรงได้ยังไง เราจะต้องมีผู้บริโภคที่มีจำนวนมากพอ แล้วก็เขาเรียกว่าการใช้สินค้า การกินสินค้าอยู่กับเราเนี่ยนะคะ หมุนเวียนในปริมาณที่เยอะมากพอจนทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคการขายเป็นสิ่งที่สำคัญเลยคือสำคัญที่วิธีคิดค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามาเจาะความคิดคนขายก่อนเลยเนาะว่าจะขายได้เนี่ยมันขายได้เพราะว่าคิดยังไงหรอนะคะ มาถึงตอนนี้เลยค่ะ ก็คือว่าท่ามกลางที่ใครที่รู้สึกว่าอยากลุกขึ้นมา เฮ้ยอยากได้เงินเนี่ยเราก็ไปเป็นแม่ค้าออนไลน์ เรามาขายของใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยที่อยากบอกอย่างนี้ว่า คำว่าขายสำหรับโลกใบนี้หรือสำหรับธุรกิจของเราเนี่ยมันลึกซึ้งค่ะมากกว่าการเอาของให้คนแล้วก็ได้เงินกลับมานะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ ถ้าวันนี้เราคิดแบบนั้นค่ะว่าฉันอยากขายฉันอยากขายฉันอยากขายใช่ไหมคะ ท่านจะไปคิดถึง เอ๊ะหรือว่าของมันต้องราคาถูกไหมมันขายได้ขายไม่ได้ คือเราจะไปคิดถึงแค่เรื่องผิวๆแค่นี้นั่นหมายความว่ายังไง ถ้าเรามองอะไรไม่ได้ลึกซึ้งเนี่ยเราจะกังวลทันทีว่าถ้าอย่างเงี้ยลูกค้าอาจจะไปซื้อของถูกๆใน Shopee Lazada ก็ได้ไหมหรือแอปใหม่ๆเนี่ยที่มีเข้ามาสีส้มไม่พอส้มเข้มก็มีอีกอย่างเงี้ย เขาแข่งกันที่ราคาเนี่ยเราจะสู้เขาได้ไหมนะคะวันนี้ได้อยากบอกทุกท่านเลยว่าด้วยลักษณะของสินค้าใน ULife ค่ะ เป็นลักษณะที่ เราไม่แข่งด้วยราคานะคะราคาของเราเป็นราคาที่มากับคุณภาพที่พรีเมียมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าจะซื้อค่ะเขาซื้อเพราะคุณภาพของลูกค้าและไฮไลท์คืออะไรรู้ไหมคะไฮไลท์คือคุณภาพในการบริการของเรามีลูกค้าที่ซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์เยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกท่าน ที่ไหนๆก็ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ แต่มีอยู่เจ้าหนึ่งค่ะเขาบอกเลยว่าเขาขออย่างหนึ่งคือเขาทำสิ่งที่แตกต่างคือการ service ให้มันแบบเจ๋งเลยอะให้มันหวานหยดย้อยเลยเพราะว่าในเมื่อเขาไม่ได้มีนวัตกรรมสินค้าอันโดดเด่นใช่ไหมใครๆก็ขายเหมือนกันเนี่ย แต่เขา service เนี่ยให้มันโดดเด่นเช่น รับจัดส่งเลยภายใน2ชั่วโมงคือมันได้ใจคนที่ต้องการงานด่วนต้องการของด่วนใช่ไหมคะส่งเลยทันทีแล้วเขาบอกค่ะว่าแต่เชื่อไหม 80% ของลูกค้ายอมจ่ายเงิน500บาท เพิ่มมากขึ้นอ่ะเพื่อให้ส่งสินค้าทันทีอ่ะภายในชั่วโมงแรก คือถามว่าช้าอีก1ชั่วโมงอ่ะก็ไม่อยากนะแต่ยอมจ่าย500อ่ะเพื่อให้ service ให้ดีกว่าเดิมอ่ะซึ่งเขาบอกเลยบอกว่ากลายเป็นว่าเชื่อไหมว่ากำไรในธุรกิจของเขาอ่ะก้อนใหญ่ๆเลยมาจากการ service ที่มันพรีเมียมกว่าชาวบ้านเขานั่นหมายความว่ายังไงคะวันนี้มันไม่ได้แปลว่าเราขายของอะไรอย่างเดียวทุกท่านซึ่งสินค้าของเราอ่ะเจ๋งยังไงนะเดี๋ยวไปติดตามติ๊กในอีก EP นึงนะคะที่ว่าด้วยเรื่องของสินค้า top 10 นะแต่วันนี้ติ๊กกำลังย้อนกลับมาบอกว่าแต่ตัวเราค่ะ ตัวเรานั่นแหละคือคนคนแรกเลยที่จะเป็นคนเปิดประตูใจของลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดของเราที่มันใช่ เราจะเปิดประตูใจคนเนี่ยจากนี้ไปบอกเลยทุกท่านมีคนแซวติ๊กไว้นะว่า อยู่ใน U-Life ขายของ U-Life จนเก่งขายของเป็นเข้าใจลึกซึ้งนะ ท่านจะไปแบบขายอะไรอัดกระป๋องอะเอาอะไรมาอัดกระป๋องเอาดินมาอัดกระป๋องเอาอากาศมาอัดกระป๋องก็ขายได้แล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราถึงมาเน้นเรื่องความคิดล้วนๆเลยนะว่า สิ่งที่เราเองเนี่ยนะคะจะขายอะเราต้องคิดอย่างไรนั่นหมายความว่าข้อแรกเลยค่ะขายสิ่งที่ตนเองเห็นว่าดีแล้วเราจะเห็นว่ามันดีได้ยังไงล่ะ อย่างแรกเลยค่ะเราต้องมีประสบการณ์กับสินค้าของเราเนาะธุรกิจเราอ่ะมันอาจจะไม่เหมือนกับธุรกิจทั่วๆไปนะที่เขาบอกว่าเอ้ยไม่ต้องใช้หรอกเอาของอะไรมาขายก็ขายได้ใช่ไหมคะแต่สินค้าของ U-Life ค่ะติ๊กหนุนใจท่านเลยว่าถ้าท่านอยากขายดีขาย volume ใหญ่ขายได้แล้วได้ลูกค้าพรีเมียมได้ลูกค้าถาวรได้ลูกค้านิรันดรตลอดกาลนะ ท่านใช้สินค้า เพราะยิ่งท่านใช้มากมากเท่าไหร่ค่ะสินค้าเรามันเจ๋งระดับที่เรียกว่า มันส่งผลกับหน้าของท่านผิวของท่านผมของท่านตัวของท่านเนี่ย ท่านสวยขึ้นท่านผอมลงท่านดูดีขึ้นท่านดูเด็กลงอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะตัวท่านค่ะก่อนที่ยังไม่ได้เอ่ยอะไรเลยนะแต่ตัวท่านอ่ะจะเป็นคนขายสินค้านั้นเองนั่นหมายความว่ายังไงคะ เราเองอ่ะใช้แล้วเปลี่ยนใช่ปะมีคนทักเราเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมผิวดีขึ้นหุ่นดีขึ้นเรารู้สึกดีละเราเห็นว่าดีละต่อมาคืออะไรคะเรียนรู้เรื่องสินค้าของเราค่ะว่าสินค้านั้นน่ะมันดีนะมันดีเพราะเราเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะแต่ดีอย่างไรอันนี้เหมือนเป็นตัวตอกฝาโลงเลยว่า เฮ้ยพี่แล้วพี่รู้ไหมว่าทำไมหนูถึงเปลี่ยนเพราะคอลลาเจนของยูไลฟ์พี่มันดีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขายในสิ่งที่เราเองอ่ะมั่นใจสุดๆกล้าให้ลูกเรากินกล้าให้คุณพ่อคุณแม่เรากินคือเราเห็นแล้วว่ามันดีอ่ะนี่แหละมันจะมีพลานุภาพมากๆเลยในการที่เราจะไปนำเสนอคนอื่นต่อมาค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือทำเพื่อประโยชน์ของเขา เพื่อประโยชน์ของเขาค่ะอย่างหนึ่งเลยคือติ๊กเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะทุกท่านที่เคยแนะนำพี่ท่านหนึ่ง ซื้อมากิพลัส 170,000 บาท นะคะซื้อล็อกส์เบอร์กี้ 190,000 บาทซื้อคนเดียวนะคะทุกท่านแล้วซื้อในวันนั้นน่ะซื้อพร้อมกันทั้งสองอย่างซื้อทีละหลายๆลัง ถ้าฟังอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ย แบบ หรอแล้วทำไมเราไปขายเขาเยอะขนาดนั้นทุกท่านคะ หนึ่งก็คือพี่ท่านนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นอย่างมาก และเขากินแล้วเนี่ยเขาเห็นผลแต่เขาถามติ๊กกลับมาคำนึงว่าพี่ซื้อยังไงพี่ซื้อคุ้มตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นดีมากแล้วเราดูเอ้ยวันเดือนปีการหมดอายุนี่มันได้อยู่อีกนานเลยเราก็เลยเล่าให้เขาฟังค่ะพี่ว่า อันเนี้ย ใช้แล้วถ้าซื้อเยอะหรือซื้อมากเนี่ย เขาจะคุ้มอย่างไรคือเขามีศักยภาพจ่ายอยู่แล้วอะทุกท่านนั่นหมายความว่าเวลาเราแนะนำเขาอะ เราแนะนำมาจากเราคิดตลอดเลยว่าเขาได้อะไรเขาได้อะไรเขาได้อะไรแล้วเราชี้แจงให้เขาทราบทีเนี้ยพอเราขายอะถามว่าสุดท้ายแล้วนะทุกท่าน มันมีคำคมคำหนึ่งมันบอกเลยบอกว่า ลูกค้าเขาไม่สนใจหรอกว่าเขาซื้ออะไร แต่เขาสนใจค่ะทุกท่านว่าเขาได้อะไรจากการซื้อนั้นหรอมันทำให้ชีวิตของเขาอะมันดีขึ้นยังไงเพราะฉะนั้นเราค่ะมีหน้าที่ เชียร์เขาเชียร์อย่างแรกคือเขากินสินค้าสองอย่างนี้หรือเขากินชุด KOA เนี่ย สุขภาพเขาดีขึ้นได้อย่างไร แล้วปรากฏเขากินปุ๊บเขาเห็นผลใช่ไหมคะแล้วเขาซื้อยังไงล่ะซื้อให้ได้คุ้มมากที่สุดซื้อยังไงล่ะมันดีกับเขาเรามีหน้าที่บอกเขาค่ะแล้วที่สำคัญคือทุกท่านเชื่อไหม ติ๊กเชียร์แบบนี้เนี่ยติ๊กไม่เคยฟ้อนลูกค้านะคะ ว่าพี่ต้องซื้อนะคะหนูจะปิดยอดแล้วไม่ใช่ค่ะมันคนละแนวคิดกันเลยติ๊กเชียร์แบบนี้เนี่ยติ๊กเชียร์ว่าเขาจะได้อะไรเขาคุ้มยังไงเขาได้อะไรสุดท้ายแล้วติ๊กปล่อยปลายเปิดในแง่ที่ว่า ให้เขาตัดสินใจเองเพราะเรารู้อยู่แล้วเขาซื้ออยู่แล้วแต่เขาจะซื้อเยอะซื้อน้อยสุดท้ายเขาเป็นผู้ตัดสินใจเพราะฉะนั้นนี่แหละทำเพื่อประโยชน์ของเขานะคะต่อมาก็คือการที่ลูกค้าปฏิเสธ แปลว่าไม่ต้องการจริงไหมนะบ่อยครั้งที่บางคนเนี่ยเลิกทำธุรกิจเลิกสร้างธุรกิจน่าเสียดาย สะดุดเพราะเพียงแค่ใครบางคนที่เขาปฏิเสธนะคะที่อยากบอกอย่างนี้ว่าคำปฏิเสธเนี่ย มันมีอยู่3ระดับนะคะทุกท่าน3ระดับนะโค้ชสอนติ๊กมาว่า คนบางคนเนี่ยนำเสนอแล้วปุ๊บเขาบอกว่าวันนี้เขาไม่ซื้อซึ่งวงเล็บค่ะเบื้องหลังของความไม่ซื้อของเขาคือเขาอาจจะมีของอยู่ที่บ้านอยู่เขาตอนนี้เขายังไม่มีเงินเขายังมองไม่เห็นประโยชน์กับของตัวเขาเองเขาปฏิเสธเราทันทีใช่ไหมคะ ขั้นที่2ค่ะที่เราจะเจอการปฏิเสธคือ วันนี้ไม่ค่ะ แต่พรุ่งนี้ใช่ วันนี้ไม่ค่ะ แต่นานๆไปค่ะ คืออาจจะไม่วันนี้ไม่เดือนนี้ไม่ปีนี้นะคะ แต่กลับเป็นใช่อีก 5 ปีข้างหน้า มาอีกทีซื้อไปเลย 8 ลัง อันนี้เป็นระดับการปฏิเสธอันที่ 2 นั่นหมายความว่ายังไง ถ้าเรา give up ซะแล้ว เราล้มเลิกค่ะ เราปล่อยให้ใครบางคนมาชี้ชะตาเราในธุรกิจนี้ใช่ไหมว่าเฮ้ยวันนี้ไปนำเสนอเขาป่วยมากเลยอ่ะเขาควรต้องกินอ่ะเขายังไม่ซื้อเลยอ่ะแสดงว่าสินค้าเรามันไม่ดีเหรอแล้วท่านก็เลิกกลายเป็นไปชวน1คนปฏิเสธ2คนนะคะคือเราเองก็ปฏิเสธธุรกิจเราเองด้วยอย่างเงี้ย เสียโอกาส ติ๊กเองมีประสบการณ์เลยนะคะเจอการปฏิเสธ2ขั้นแรกนี้ใช่ไหมคะ เกิดอะไรขึ้น ไปแนะนำเพื่อนนะคะมาในธุรกิจนี้โค้ชบอกว่าเฮ้ยไปนำเสนอทุกคนเลยให้มาซื้อสินค้ามาใช้สินค้าเราหรือชวนมาทำธุรกิจ เราก็เช็คฟอร์มแล้วเรารู้ว่าเพื่อนคนนี้เอ้ยไม่ทำธุรกิจหรอกแต่ไม่ทำธุรกิจโค้ชก็บอกว่างั้นชวนเขาใช้สินค้านะคะ ก็ไปชวนเขาใช้สินค้าค่ะสุดท้ายค่ะเพื่อนติ๊กคนนี้นะคะไม่รับโทรศัพท์ติ๊กเลยคุยด้วยหรือพอไปเจอหน้ากัน hang out กันเป็นเพื่อนสนิทมากนะ ไม่พูดกับเราเลยไม่ถามเราเลยว่าเราทำธุรกิจแล้วเป็นยังไงคือ พูดกับเราน้อยลงโอ้โหถ้าทัศนคติไม่แข็งแรงใช่ไหมคะไม่ได้อ่าน coaching book มาดีๆเนี่ยเลิกทำไปแล้วค่ะทุกท่าน แต่เกิดอะไรขึ้นคะสุดท้ายแล้วค่ะความสัมพันธ์ของติ๊กและเขาค่ะไม่เคยเผาสะพานไม่เคยตัดทางถอยค่ะเพื่อนไม่ซื้อสินค้ากับเราก็คบกันเหมือนเดิมคุยกันเรื่องอื่น ดีกับเขาเหมือนเดิมให้เขารู้ว่านี่คืออาชีพของเรานะติ๊กก็เปิดตัวชัดเจนติ๊กทำธุรกิจนี้มีสินค้าอะไรดีๆติ๊กชวนเพื่อนใช้นะคะก็เอาไปให้เขาลองใช้แต่ซื้อไม่ซื้อไม่ซีเรียส รักษาสายสัมพันธ์อย่างดีกันเหมือนเดิมผ่านไป8ปี อยู่มาวันดีคืนดีค่ะเพื่อนแคปที่หน้าจอ Facebook สินค้าอันนี้สินค้าอันนั้นอันนู้นอันนั้น แคปแล้วส่งหาเราทางไลน์ปาบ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 ขอสั่งอันนี้ขอสั่งอันนี้ขอสั่งอันนี้ เราก็งงเฮ้ยมันไปกินอะไรมามันไปโดนตัวไหนมาทำไมอยู่ๆมาสั่ง cleansing มาสั่งกันแดดแล้วแบบว่าไอ้ที่สั่งเนี่ยแลดูเหมือนเสพมาจนสาแก่ใจแล้วนะเสพข้อมูลเรามาเต็มที่ สั่งอีกทีคือเหมือนกับซื้อเลยอ่ะไม่ต้องมาแนะนำฉันว่าใช้ยังไงอ่ะนะคะ ทีนี้ด้วยความที่พอเพื่อนเปิดใจใช่ไหม ก็เลยคุยกับเพื่อนค่ะบอกว่าเฮ้ยถามจริงๆทำไมถึงแบบ เฉยๆวะอะไรเงี้ยนะทำไมตอนชวนตอนแรกเนี่ยถึงแบบไม่ซื้อวะอะไรเงี้ยสนิทกันนะคะถามกันเลย เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเอาตรงๆนะ ติ๊กอะโชคร้ายนะ ก่อนวันที่ติ๊กจะมาชวน1วันเนี่ยเชื่อไหมว่าอยู่ๆมีเพื่อนอยู่บริษัทแห่งหนึ่ง อยู่ๆก็เอาเครื่องกรองน้ำหิ้วเครื่องกรองน้ำมาหาเขาที่บ้านเลย แล้วก็บอกว่าอยากเอาสินค้ามาให้ลองใช้ แล้วก็ไปติดตั้งเครื่องกรองน้ำที่ก๊อกบ้านเขา แล้วทำไปทำมาก็คือมาเรียกเก็บบิลหลายๆหมื่น เขาเองเขาช็อกมากเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันตอนมัธยมมากๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย นี่เหรอคือความเป็นเพื่อนทำไมเพื่อนถึงทำกับเราแบบนี้ทำไมเราต้องมีสัมพันธ์พาณิชย์ต่อกัน แล้วความซวยก็คือติ๊กอะมาชวนเขาวันถัดมา และเขาเหมือนกับเขาโดนเดจาวูอะ ก็เลยปิดใจนะคะ ทุกท่านคะนี่คือการปฏิเสธที่ติ๊กเองเจอมากับตัวอย่างมาราธอนเนี่ย ถามว่าถ้าวันนั้นติ๊กเลิก มันจะเจอวันนี้ไหมคะ และหลังจากที่เขาสั่งล็อตแรกไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เขามาซื้อมากิพลัสทีละ3ลัง4ลัง นั่นหมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าการปฏิเสธมันไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่ตลอดกาลและถึงแม้ว่ามันมีอยู่ตลอดกาลค่ะ มีเพื่อนบางคนที่เหมือนกัน ปฏิเสธมาโดยตลอดกาลค่ะ ไม่เคยใช้สินค้าเราเลย แต่แนะนำเพื่อนต่อให้ ถามว่าสุดท้ายเขาแพ้อะไรคะ เจอหน้าเราเนี่ย ผิวเราดีขึ้นทุกวัน สุขภาพเราดีขึ้นทุกวัน เรารูปร่างดีหน้าดี เขาบอกอ๋อเขาไม่ได้อยากใช้สินค้ากับเรา แต่เรายังเป็นคนน่ารัก เราเป็นคนที่ดีในสายตาเพื่อน เราชัดเจน เราทำธุรกิจนี้จริงจัง เรามีความรู้ สุดท้ายเพื่อนคนนี้ที่ไม่เคยซื้อเนี่ย แนะนำลูกค้ามาให้ 4-5 คนแล้ว เพราะฉะนั้นการปฏิเสธเป็นสิ่งที่ดิอยากบอกเลยว่า มันไม่มีอยู่จริงค่ะ สิ่งที่สะท้อนกลับมาอยากขายดีอยากขายเก่ง เราเองนั่นแหละ มีสิ่งที่เรียกว่าเรามี reputation แบบไหน เพื่อนมองมาที่เราเนี่ยภาพจำของเราในสายตาเพื่อนเป็นแบบไหนนี่คือสิ่งที่อยากบอกนะคะ เพราะงั้นสุดยอดการขายที่ถึงบอกว่ามันคือเทคนิคของการชักจูง แนะนำสินค้านี้ว่าดียังไงอะไรยังไงแล้วปุ๊บเนี่ย เราห้ามถามลูกค้าเลยนะคะ ด้วยคำถามที่ว่าแล้วซื้อไหมคะพี่หรือแล้วซื้อหรือไม่ซื้อคะพี่นะคะ เขาจะตอบกลับมาว่าอ๋องั้นยังไม่สนใจอะค่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราคุยกับลูกค้าค่ะเรานำเสนอเนี่ยถ้าบางครั้งเรารู้สึกว่าเราพิมพ์ไลน์หรือเราส่งข้อมูลให้เนี่ยแล้วเราคุยกับเขาเรารู้สึกเราใช้ภาษาพูดไม่เราใช้ภาษาพิมพ์ไม่เก่งเราโทรหา เราอธิบายเพราะน้ำเสียงที่มั่นใจฟันธงการเชียร์ช่วยปิดการขายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ อย่าคิดแทนลูกค้าอย่าเอาเงินในกระเป๋าเราอะไปวัดกับเงินในกระเป๋าเขาอย่างที่บอกเคสที่ติ๊กปิดลูกค้าท่านนั้นไปเนี่ย 2-3 แสนเนี่ยนะคะ 300,000ได้นะ ซื้อวันเดียวคืนเดียวนั่นแหละซื้อไป 300,000โอนสตางค์มาติ๊กยังเอาสลิปโอนสตางค์ให้สามีติ๊กดูเลยว่าเนี่ยพี่เห็นไหมมีลูกค้าซื้อของอย่างเดียวอะ ซื้อแสนกว่าบาทซื้ออีกอย่างซื้ออีกแสนกว่าบาทเกือบ 200,000 สิ่งที่จะบอกก็คือว่า เราเองเราบอกว่าหูเป็นเราเราคงไม่ซื้อ โหทุกท่านถ้าคิดแบบนี้นะโรลส์รอยคงขายไม่ได้รถแลมโบกินี่คงขายไม่ได้เพราะเราเห็นแล้วปุ๊บเอ้ยรถแบบไหนก็พาเราไปถึงเหมือนกันถูกไหม แต่ค่ะมีใครบางคนที่เขาให้ค่าของสุขภาพของเขาเนี่ยไว้สูงเขาให้ค่าร่างกายเขาไว้สูงเพราะฉะนั้น การที่ลูกค้าอยากซื้อเพราะเราทำให้ลูกค้าอยากซื้อด้วยการตั้งคำถามที่ทำให้อีกฝ่ายอ่ะ เขาคิดขึ้นมาเองได้ว่าเฮ้ยสุขภาพเขาอะมันสำคัญนะก็อย่างเคสเนี้ยถามว่าทำไมถึงปิดได้เยอะ นะคะ ก็ถามเขากลับไปบอกว่าอุ้ยพี่แล้วถ้าพี่คิดว่าพี่กังวลเรื่องการตัดปอดอะค่ะ พี่คิดว่าแบบถ้าตัดไปแล้วอะ เราจะรู้สึกกังวลใจหรือเราจะต้องเปิดช่องอกเราอะเราต้องพักฟื้นเราต้องเสียเงินไปเท่าไหร่เขาคิดถึงอะทุกท่านเจ็บตัวไม่พอจ่ายตังค์เป็นล้าน นะคะสุขภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมแน่นอนถูกไหมตัดอวัยวะ แต่ถามว่าจะดีกว่าไหมคนเราอะกว่ามันจะไปถึงจุดนั้นอะ เขาแทนที่ต้องไปจ่ายเงินล้านเจ็บตัว ยอม จ่ายเงินให้กับการซื้อชีวิตซื้อสุขภาพตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเราตั้งคำถามให้คนนะคะเขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาต้องดูแลสำคัญที่สุดเลยอะคือสุขภาพเพราะฉะนั้นนอกจากเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่เวลาเราไปขายท่านเก็บไว้เถอะประสบการณ์พวกนี้คือทองคำเลย เวลาไปเล่าให้ลูกค้าฟังอะ เขาจะฟัง storytelling จนเคลิ้มเลยหรือถ้านึกไม่ออกค่ะจะคุยยังไงกับลูกค้าดีเคยคิดว่าอยาก3 wording นี้ นะเป็นเขาเรียกว่าจั่วคำถามเลยเช่นพี่แล้วปกติเคยดูแลสุขภาพยังไงคะพี่เอ๊ะปกติ ใช้สินค้าสกินแคร์เนี่ยใช้อะไรบ้างเอ๊ะแล้วพี่เคยฉีดหน้ามาไหมคะเอ๊ะแล้วเคยทำศัลยกรรมไหมคะ คือถ้าคุยกันไปเรื่อยๆแล้วแลดูว่าไม่ได้เป็นการละลาบละล้วงหรือเสียมารยาทเราสามารถสอบถามด้วยคำถามแบบนี้ได้เพื่อวัดอะไรคะ คำตอบของลูกค้ามันวัดได้ว่าเขากล้าลงทุนกับสุขภาพเขาเท่าไหร่เช่นบางคนอุ้ยพี่เหรอปกติ ก็ไม่ค่อยอ่ะพี่ไม่ค่อยดูแลสุขภาพเลยแต่เวลานอนนะโอ้พี่ก็เนี่ยเข้าบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลกรุงเทพโอ้เขามีศักยภาพถูกไหมคะหรืออย่างบางคนบอกว่า ก็คิดว่าแบบผิวพี่อ่ะมันแห้งผิวพี่มันตรงทีโซนเนี่ยตรงนี้เป็นอย่างนี้ผิวพี่มันเคยแพ้สุขภาพร่างกายพี่เคยเป็นแบบนี้แบบนั้น คิดว่าอย่างนั้นคิดว่าอย่างนี้ คนเรายิ่งเล่าได้เป็นฉากฉากฉากมากเท่าไหร่ ยิ่งบ่งบอกว่าเขาดูแลสุขภาพเขาให้ความสำคัญมากเท่านั้นเรามีหน้าที่อย่างเดียวค่ะรับฟังอย่างตั้งใจ และคิดตามไปด้วยว่าแล้วเราจะนำเสนออะไรคิดตามไปด้วยว่าแล้วเขาได้สินค้าไปปุ๊บมันจะดีกับเขาอย่างไร คำถามสุดท้ายเป็นคำถามปลายปิดเลยที่ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเคสเนี้ยบางทีนะคุยเรื่องสุขภาพกันมาแทบตาย แต่จริงๆอ่ะพี่อยากผิวสวยนะอ้าวกลายเป็นว่าเขาอยากให้ผิวเขาสวยแทนที่เราจะไปแนะนำชุด Value Pack KOA ค่ะลองนำเสนอ ชุดสวยเต็มแม็กก่อนไหม นะโปรเมดคอลลาเจนแนะนำก่อนไหมอุ๊ยพี่แล้วได้สกินแคร์เป็นของแถมตั้ง 5,800 นะคะคือมันกลายเป็นว่าเป็นตัว twist เลยทุกท่านคือพลิกเลยว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยบางครั้งเราทำการบ้านในสมองเราเราอยากแนะนำชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ แต่กลายเป็นว่าเขาอยากสวยเขาอยากขาวเขาอยากสาว กลายเป็นแนะนำชุดสวยเต็ม max นะคะและสุดท้ายเนี่ยก็คือเทคนิคกระบวนการการนำเสนอบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเปิดกับเขาด้วยธุรกิจทุกท่านก็คือเขาสนใจ อยากจะมาเป็นเขาเรียกว่าผู้ร่วมธุรกิจ อยากจะทำ affiliate อยากติดตะกร้า เรานำเสนอก่อนนะคะ ด้วยการโอเค เราสอนเรื่องการติดตะกร้านะ เราสอนเรื่องของธุรกิจนะ เราสอนแผนการจ่ายรายได้นะ เราสอนแนวคิดเขานะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องตอกย้ำเลยก็คือว่า ใครอยากทำธุรกิจนี้ แล้วถ้าอยากประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด ถ้าคุณใช้สินค้ามาก คุณจะเปลี่ยนแปลงมาก ถ้าคุณใช้สินค้าน้อย คุณทำงานหนักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลองแนะนำเขาด้วยเซต value pack ดู เพราะการใช้มากการกินอย่างจริงจัง แป๊บเดียวค่ะ มันจะทำให้เขาเปลี่ยนเลยทั้งบุคลิกรูปร่างผิวพรรณนะคะ แต่การแนะนำเนี่ยถ้าสมมติอย่างคนทำธุรกิจเนี่ยแน่นอนเนาะเราใช้สินค้าระยะยาวอยู่แล้วนะคะอาจจะเปิดด้วย value pack แต่เชียร์เขาว่าเรามี subscription นะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาใช้อะไรจริง ๆ จัง ๆ อยู่แล้วเนี่ยทำเป็น subscription ไปเลย เขาจะได้สิทธิส่วนลดพิเศษด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำแบบนี้ได้ แต่ถ้าเป็นคนที่เปิดด้วยสินค้าค่ะ ทุกท่านค่อยๆ ไปตามกระบวนการเลย เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเหมือนกับ เอ้ย ถ้าแนะนำเขาใช่ไหมบางคนนัดคนมาตรวจ Smart Pulse บางคนนัดคนมายกกระชับหน้า เอาอย่างนี้เวลาจะแนะนำสินค้า นัดมาแบบไหนคุยด้วยเรื่องอะไร เช่น อยากให้เขาลดน้ำหนักใช่ไหมคะ ชวนคุยกันเรื่องลดน้ำหนักเนี่ย เราก็ค่อยๆอธิบายเรื่องกระบวนการการลดน้ำหนักพาชั่งน้ำหนักหรือทำอะไรกันก่อนเนี่ยนะคะ แนะนำเซตลดน้ำหนักก่อนนะคะ แล้วเวลาอธิบายสิทธิประโยชน์ต่างๆ อย่าอธิบายถาโถมทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่ subscription ก็มีนะคะ value pack ก็มา เฮ้ย ใจเย็นๆนะคะ การเปิดสินค้าและการปิดสินค้าเนี่ยดูก่อนค่ะว่าเขามาด้วยจุดประสงค์อะไรหลักๆเลยนะ และตั้งใจปิดอย่างนั้นก่อน ก็คือถ้าปิดชุดลีนก็ปิดชุดลีนนะคะ ถ้าแลดูอ้วนมาก โอ้โห อยากจะลดมากเลย ให้ใช้เซ็ตใหญ่ แต่ถ้าแลดูก็ไม่ได้อ้วนมากหรือคือเขาเรียกว่าอะไร อยากลดน้ำหนักอย่างต่อเนื่อง แนะนำแบบ subscription ได้ คือลักษณะของการปิดเนี่ย มันเป็นไปได้ทั้งเรื่องปิดใหญ่และปิดต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่อธิบายทั้งเรื่องใหญ่เรื่องต่อเนื่อง มันถาโถมไปหมด ตีโจทย์ก่อนว่าคนคนนี้นะคะ ดูแล้วพฤติกรรมเนี่ย ถ้าให้ซื้อต่อเนื่อง แลดูอิดออดแน่ๆ ปิดใหญ่ค่ะทุกท่าน ปิดให้เห็นผลปิดใหญ่ แต่บางคนบอกว่าปิดใหญ่ อุ๊ย เงินไม่ได้เตรียมมาขนาดนั้น 20,000 30,000 แต่เอาเซ็ตให้ครบ แต่ปิดย่อยก็ได้ และ subscription อย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราปิด เราปิดเป็นกระบวนการ เราไม่ต้องปิดอย่างถาโถม แล้วก็ค่อยๆ แนะนำเขาทีละอย่าง ชวนมาด้วยสินค้าอะไรโฟกัสสิ่งนั้นปิดอันนั้นให้ได้ก่อน แล้วถ้านั่งพูดคุยกันสามารถ ต่อยอดใช้คำว่าต่อยอดหรือ on top อะไรได้เนี่ยถ้ามีเวลาเหลือ เราค่อยแนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นกระบวนการของการปิดการขายเนี่ยจึงไม่ใช่กระบวนการที่เขาเรียกว่าน่ากลัวแต่อย่างใดเนาะแต่เพียงแต่ขอให้เวลาเราคุยนะคะ เราจั่วหัวกับเขาเช่นอยากทานมากี่พัท อยากทานแบบ ราคาแบบเขาเรียกว่าถูกหรือถูกมากๆพี่ ถ้าสนใจแบบถูกมากๆนะ แนะนำลองสมัครแบบ subscription ไหม หรือถ้าทานเอาแบบทานทั้งครอบครัวไหม ทานทั้งบ้านไหมคะ ถ้าทานทั้งบ้านแนะนำเซต value pack พี่ เพราะซื้อแบบ value pack ซื้อใหญ่เราซื้อคุ้มนะคะ แต่ถ้าทานคนเดียว ก็ซื้อแพ็คกลางๆ แต่ซื้ออย่างต่อเนื่องอันนี้ อยู่ที่วิธีการจะนำไปใช้อย่างเงี้ยนะคะ เพราะงั้นคุยกับลูกค้าคุยให้เป็น แล้วเวลาปิดปุ๊บเนี่ยไม่ต้องไปถามเขาว่าเอาหรือไม่เอาอย่างที่ติ๊กบอกเนาะ สุดท้ายเนี่ยสามารถปิดได้เลยว่าอ๋อแล้วอย่างนี้ค่ะ สะดวกให้ส่งไปที่ไหนคะ เดี๋ยวส่งข้อมูลมาให้ติ๊กได้หรือว่าอุ๊ยวันนี้สะดวกเป็นเงินสดเงินโอนหรือบัตรเครดิตดีคะพี่ เดี๋ยวเราเดินไปที่เคาน์เตอร์กันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การขายไม่ใช่เรื่องที่ยากอย่างที่เราคิดนะคะ แต่เทคนิคที่ติ๊กอยากให้เลยว่าติ๊กเองเนี่ยทำธุรกิจนี้นะคะ ภายใน 1 ปีมีรายได้เดือนละ 100,000 บาท อยากบอกว่าเป็นคนที่ใช้สินค้าเยอะใช้สินค้ามากใช้สินค้า 100% เนี่ย ไม่ได้ใช้เพราะวันที่มีรายได้เดือนละแสนแล้วนะคะ แต่ใช้ในวันที่มีรายได้ 7,000 บาทจากธุรกิจนี้ค่ะ ใช้เยอะใช้มากลงทุนกับตัวเองเพื่อให้มีรายได้เดือนละแสนนะคะ จาก attitude ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราล้วนๆ 100% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะ ขายได้เยอะ ขายได้มาก ขายได้ดี และยิ่งทำมากก็ยิ่งมีเทคนิคมาก มีเทคนิคอะไรดีๆ ย้อนกลับมาแชร์เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ